เมก้าพากินวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านครัวมุมอร่อยนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ แถวหนองสำโรงนะคะ ในร้านบรรยากาศริมน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเขา ขุดสระตรงนี้ไว้เลยข้างบ้านเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆ ในบ่อนี้จะบอกว่ามีปลาเยอะมากเลย โอ้โห แต่ตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่น้ำขุ่นๆนิดนึง อันนี้สั่งกับข้าวไปแล้วนะคะ เด็กๆกำลังรออาหารกันอยู่ค่ะ นี่นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าราคาย่อมเยามากๆ
มีหมด
แล้วกับข้าวมานะ ก็จะเป็นจานใหญ่ด้วย
อร่อยด้วย กบทอดกระเทียม
<laughs> ดุกดิกรออาหารค่ะ ตอนนี้เมก้ากำลังแจกถ้วยนะครับ เอามาแจกแม่หน่อยสิครับ แม่ยังไม่ได้ โอเค ของแม่ด้วยครับ
อีกถ้วยนึงครับ อีกถ้วยนึง
เขินกล้องครับ มีกล้องแล้วตะลึง
โอเคเรียบร้อย
ตบมือให้ตัวเองหน่อย เอ
นี่ลูกเจี๊ยบยักษ์
นี่มีปลา ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ในบ่อ
เจี๊ยบยักษ์ตกลงไปตรงปาก
นี่ไง มันน่าจะตกไปฝั่งเนี้ย
<laughs> ปลาหมึกผัดไข่เค็มจานใหญ่มากๆเลย
เดี๋ยว
เมนูต่อไป ยำปลานิลอกแตก
เอาออกก็ได้ไม่กินใช่ไหม
ต้มยำโป๊ะแตก และที่เด็ดของเรา กบทอดกระเทียม มองไม่ค่อยเห็น <laughs> อ๋อแล้วก็ที่เมก้ากินคืออะไรครับ แตงกวาครับ <laughs> ผลงานของเราในวันนี้นะคะ หมดเกลี้ยงทั้ง4อย่างเลยค่ะ ให้ทายราคานะจ๊ะ คิดว่าวันนี้หมดไปเท่าไหร่ นิโอ
650
นะแอลฟา
700ค่ะ
100แม่เอาเท่าไหร่ดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แม่เอา680แล้วกัน เมก้าล่ะ เมก้าคิดว่าใครใกล้เคียง <laughs> คิดไม่ออก อิ่มไหมครับนิโอ
อิ่ม
อิ่มอร่อย <laughs> แบบไม่ต้องห่อนะครับ หมดเกลี้ยง เมื่อกี้ก็ค่าเสียหาย760 บาท
โอ้เอาฝากไก่เคียง
เพี่เอาว่าใกล้เคียงค่ะ
เอาฟ้าจ่าย
<laughs> จ่ายมา <laughs> พี่เอาว่าสายหน้าค่ะ เสร็จจากข้าวแล้วนะคะ ก็ที่ร้านก็มีไอศครีมขายด้วยนะคะ จัดไปเด็กๆคนละ1แท่ง นี่บรรยากาศ รอบๆก็จะเป็นซุ้มนั่งริมสระ แล้วก็มีไก่กุ๊กกุ๊กไก่ด้วย อันนี้ก็เป็น บรรยากาศตรงที่จอดรถนะคะ
อ้าวแล้ว
วันนี้ลาไปก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก่อนกลับลืมถามว่าเมนูในดวงใจคืออะไรครับ
ของนีโอนะครับจะเป็น กบ
<laughs>
ทอดกระเทียม
ครับ ของกาฟ้าล่ะคะ โอ้ย
หมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อ๋อค่ะ ของเมก้าล่ะครับ
แตงกวา แตงกวา
ชอบไหมแตงกวา
ไม่ไม่
อะไรอ่ะ ข้าวเปล่า
กระดองลิ
กุ้ง กุ้ง กุ้งที่แม่ตักให้ใช่ไหม โอเค ส่วนของแม่นะ น่าจะเป็นปลายำปลานิล อกแตก แต่ว่าพอตอนแรกเขาบอกว่าเอาเผ็ดไหมเขาเห็นเด็กมาด้วยก็เลยบอกว่าเผ็ดน้อย พอเผ็ดน้อยมันก็เลยรสชาติเบาไปหน่อย เดี๋ยวไว้รอบหน้าเอาแบบเผ็ด ปกติละกันค่ะ ไปได้